กราบทักทายสบายดีลุงป้านะอา FC มาจากทุกคนมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องน้องแจ๊คน้องแจ่มแก่งกระเบาคือเก่าเนาะปะลุงน้องแจ่มก็สิพาปะลุงไปเบิ่งแม่เพิ่น ดำตอนนี้ก็มาฮอดเป็นที่รอดเลยเนาะปะลุงแม่สบายดีแน่แม่เพิ่นก็ดำถ่าเลย
สบายดีพี่น้อง
ดำนา
ดำนาพี่น้อง
ดำนา
หัวยังมาทันแล้วเนาะ
แนวทันแล้ว ยังเหลือละหายเจ็บเนาะ
ยังไรให้แหละ มันให้น้อยพี่น้อง
หายพุ่นก็แม่นแล้ววะ ไม่ได้ให้น้อยๆแล้วพอดีแล้วเนาะมื้อนี้เจ้าคนเดียวเนาะ
ให้ ยังลายมือแล้ว
ยังแล้ว
ประมาณ3-4-5 มือพละ
ประมาณ3-4-5 มื้อพู
อ๋อประมาณเสือคันเฮา
แม่เพิ่นดำฮอดนี่แหละ
ยังอันนั้นนะ มันมีกาดำ
ไปลง ดำฮอดนี่แหละ
กระบดนดอก
แม่เพิ่นก็ดำต่อมาพี่เลย
หน้ากาเหงาไม่ดำบ่เป็นไม่ดำซ่า
ไปลง
หน้ากานี่
แม่เพิ่นดำ
เอาชน 11เหงา
ค่ะเขาจะนุ่ง11น่ะยาวแม่เพิ่นว่าเนาะ
มีภาษา
ไปลง ดำง่ายอยู่บ่แม่
อ๋อ
น้องแจ่มก็เปลี่ยนชุดเสื้อใหม่แล้วก็เริ่มไปหัดท้องน้ำแม่
ง่าย
ก็ต้องอยู่
ฝนตกว่านี่พี่น้องหันบ่แห้ง
ฝนตกว่านี่เนาะแห้งไปเลย
อันนี้มันเป็นนาโนนพี่น้อง
เป็นนานน
ก็เลยบ่อยากมีน้ำปานใด
ก็ยังเหลือรอยหายเติบเลยนะปะลุง กินนี่แม่เพิ่นดำบ่อนห่ม กกไม้มีกกไม้
มื้อนี้ก็จะได้สองไห้เลยพี่น้อง
กกไม้ใหญ่ โอ้กกไม้ใหญ่ บัง
ไห้ที่สองเลย
ผมใบเนาะ
นางน้องแจ่มนะ กับเท้าแจ็ค น้อง
กินดอก ตอนนี้แม่เพิ่นกระดำเลยเนาะปะลุง แม่เพิ่นกระดำงามงามปะลุงน้องแจ่มเห็น แม่เจ้าคือดำงามใช่ไหม
น้ำแล้ว อันนี้ก็เป็นหน้าโน่นพี่น้องเอ้ยก็มันสิว่ายากนะ
เป็นนาโนนเนาะ
เราก็ต้องดูดเพื่อดูดน้ำมาได้ ก็โดนเติบไปเลยพี่น้องเอ้ยก็เลยก็อยากซาหน่อยนึง นี่คือหน้าที่ว่ามันเป็นน้ำนาอันนะ นาท่ามนาอย่างเนาะ
เลย
มันเป็นนาโคก โน่น
แม่เพิ่นก็ดำงามงามปะลุงเจ็บย่องแม่เพิ่น พ่อเพิ่นก็อยู่เพื่อนกับน้องใบเพิ่นปะลุงอาแจ็คก็อยู่ถามหมองบุญนำเพิ่น
พอจะเมื่อแล้ว
เลย นี่แหละ ต้นไม้ใบหญ้าก็เขียวงามปะลุง งามงามต้นไม้ใบหญ้า เอ้ยหนึ่งก็ไปซินูเนาะเอ้ยหนึ่งมาอยู่กับไอลี่ไปซินู กับ ลูกแล้วเนาะลุง
ย่าอยู่บ่งัว
ง่ายแล้ว ง่ายเมื่อกี้นี้เนาะ
เอามันกินน้ำกินในเด้อลูกเด้อ
ได้ น้องแจ่มกับพ่อเห็ดคลิปใส่พ่อใส่แม่เนาะลุงขนาดน้องแจ่ม น้องแจ่มแน่เป็นเช้ามากกะน้องแจ่มกับบ่มีเพื่อนอยู่เนาะปะลุงเขียวเห็ดคลิปเนาะปะลุง
โอ้อยากได้เฮือนอีก
โดย
บ่ อยากได้เฮือนอีกบ่
อยากได้เฮือนหน่อยเด้ แต่เป็นสาวบ่มีเด้
โอ้ยังคิดอยากได้อยู่บ่ลูก
โดย
ที่เรายังบ่รู้จักได้นะบ่รู้จักเลย
มันเขาเป็นลูกไผ่เจ้าแล้วสาวมันเขาใหญ่เป็นสาว
เองจ้ะ
อ้าวเขาก็บ่มีเฮือนอยู่
เออเป็นสาวพอแล้วจังได้เฮือนได้สารขโมย ลูกสาวเป็นสาวพอแล้วลูกชายเป็นบ่าวเป็นสาว แม่ก็สนุกแล้วบรรลุเป็นสาวก็ได้
อาแจ๊กก็สิใหญ่แหละ
แจกก็ใหญ่จังหน่อยพุ่นแหละ10 ปี 15 16 ปีพุ่นแหละ ใหญ่เป็นสาวเนาะ
โดย บ่ทำ
คิดจังได้เฮือนอีก <laughs> ทำไมเป็นตาอยู่หัวลูกสาวแท้อันนี้คือว่าคักแท้
อยากได้เฮือนแล้วเนาะ
โอ้ อยากได้เฮือนกูโม่บ่ลูก
โดย ฝนตกลงมาแห้งคือเฮือนอันนั้นก็หมุนหมดแล้ว เฮือนก็หัวเด้ปะลุง เลยอยากได้เฮือนใหม่
<laughs> เหมือนหัวอีก
เห็นไอรี่ได้เฮือนใหม่ก็เลยอยากได้นำอีกปะลุงเลย
ไอลี่ได้คนใหม่อยากได้คือไอลี่อีก อดเอาลูกอดเอาสายสุยายมา ให้เป็นสาวเป็นบ่าวไปแล้วคิดอยากได้อยากเป็นแล้วก็ได้อย่างไรลูกหาเงินเก็บเงินเก็บคำก็ได้
มันทำเป็นลูกเคยเจ้าเลยจ้ะก็บ่มีเพื่อนอยู่
มันรู้จักอยากได้มันก็ได้คิดอยากได้ลูก ลูกถ่ายคลิปหลายๆ
น้องแจ่มกระดุดู ลุง
ใหญ่มากก็ดำนาซอยพ่อแม่นำ
ดำเป็นอยู่ดอกแบบไหนมัน ก็ แม่เพิ่นจะคู่อาปะลงเอ้ยของเจ้า
นี่เสียงไอ้พลอยมาเลย
พอเพิ่นมาแล้วก็ลง
พ่อจะบ่หมดจักนะลูก
บ่ น้ำมันหมด
พ่อจะซื้อลิตรหนึ่ง
แม่เพิ่นก็มา แล้วสิไปถ่ายพ่อน้องแก้มบ่มาได้คลิป ก็แม่เพิ่นก็คือสิเหงาๆเนาะ แม่เพิ่นดำคนเดียวบ่มีหมู่เว้านำเนาะปะลง
น้อยพ่อเจ้าก็มา
มาเว้านำกัน
มันมาเอาโทรศัพท์ปะไว้อยู่เพื่อน
เลย โทรศัพท์พ่อมันปะไว้อยู่เพื่อนพ่อมันมาเอาโทรศัพท์เนาะปะลง
มึงก่อนนี่ในโน่นนี่ประมาณ 3 มื้อนี่จัก ยันลกไก่ เจ้าข้าวเจ้าใส่ทางทุกที่ หน้าหลุมมันจะเป็นข้าวเจ้าเลย หน้าตะบะ
มื้ออื่นนี่สิดำใช่แม่เพิ่นก็ปะลงเลย
บ่ดำกระยาแล้วลูก ใส่เครื่องงามๆสะอาดแล้วก็อยู่เท่านี้
บ่แม่นางเลย
มือดำซอยก็ดำซอยได้เมื่อวานเจ้ายังดำซอย
วานนี้ไอ้แจ๊คดำจอยกับน้องแก้มปะลงเลย
ข้าวดำไห้ดำนาแล้วค่ะ
ใต้เฮือนอยู่แล้ว
ข้าวไก่ก็ยังบ่ทันแล้วเนาะ เพราะว่าเฮายังบ่ทันแล้วหน้าเด้พ่อเจ้าหักเฮ็ดหางหลังคาไว้เฮ็ดหางไว้
เลย
ประมาณ3-4 มื้อนี่แหละประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ย หมดก้าแล้วก็
บัดนั้นเธอสลังตัวอาย
มันบ่พอก็
ตัวอายสิขอลาไปจากใจบัดนั้นเธอสลัง
ยาแหละคันบ่มีกา